กราบสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม LSK คนเดิมคนเดียวเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเลยตอนนี้ มาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ 0.15.0 ครับ ส่วนตอนนี้ก็อยู่ใน minimap จำชื่อไม่ได้นะครับ ก็ขออภัยด้วยก็ เล่นเป็นครั้งแรกก็งั้นแหละครับ ครับก็เริ่มเกมนะครับ ถ้าเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ชุดเกราะเพชร ครั้งนี้ดวงดีนะครับ ต้องไวนะมือต้องไวครับ นะครับตอนนี้เราก็ต้องตั้งหลักไว้ก่อนนะครับ บั๊กหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามีเสียงสะท้อนก็ขออภัยด้วยนะครับ เราต้องแอบก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ เลือดเรายังไม่เต็มก็ต้องรอโอกาส ที่เขาจะ เผลอนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ต้องให้พวกเขามาบวกกันก่อน เราก็ไปตุยหลังเขาครับ เหมือนคนทั่วไป การตุยหลังเป็นสิ่งที่ดี ผมนี่วิ่งเลยครับ สู้เขาไม่ได้นะครับ เราต้องวิ่งครับ ตอนนี้เราต้องวิ่งอย่างเดียวนะครับ โอ้ อะไรเนี่ย ลืมไปว่าเขามีธนูนะครับอ๋อ สเต็ปครับ สเต็ป ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ โอ้ เขาจะเอาเราจริงๆนะครับตอนนี้ ไม่ต้องให้ของเขารับตายดีกว่าครับ เข้าเกมใหม่กันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะครับขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับตอนนี้เราก็ ไม่ต้องนอกเรื่องเลยนะครับ กำลังนับถอยหลังการจับเข้าคู่จับคู่เข้าเกมครับ ตอนนี้ก็ เวลา บ่าย 39 นาทีนะครับก็ เป็นช่วงที่ เด็กนักเรียนยังไม่เลิกเรียนนะครับตอนนี้ก็ มีโอกาสเล่นมีแต่พวกรุ่นใหญ่ๆเล่นกันนะครับหรือไม่ก็เด็กนักเรียนที่ไม่ได้ไปเรียนก็ไม่ได้เรียกว่าเด็กนักเรียนแล้วนะ ถ้าเสียงติดขัดๆก็ขออภัยด้วยนะครับ มาดูวิธีการบักครับการบักก็ง่ายๆนะครับนี่ครับตรงนี้ครับ อ้าวบักอ๋อมันโดนน้ำครับ นี่ครับโอ้โหลูกธนูมาครับ ตามดูลูกธนูตอนนี้แล้วโอ้โหเราได้ธนูเอาตอนนี้เหนือเทพครับตอนนี้ เทพบอกเลยมาอยู่ใกล้ๆดูอยู่ไกลๆก็ ไม่พ้นครับ ตอนนี้เรามีอยู่ธนูก็ ไม่มากนักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะมีกล่อง สมบัติหรือว่าหีบสมบัตินั่นเองนะครับเราก็ต้องลงไปดูกันเลยโอ้โหธนูด้วยอ้าวธนูอีกแล้วครับ เหนือเมฆครับเหนือเมฆ ตอนนี้เรากลายเป็น เทพโดยสมบูรณ์ครับแต่ เอ้า มันก็มีโอกาสที่เราจะ ตายได้โดยการไม่ระวังตัวหรือว่าเราไม่ชอบเล่นก็ ขาดแต่ หมวกครับแล้วก็ ชุดอีกหนึ่งชุดก็กลายเป็นเหนือเมฆแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ต นี่เรามาเฝ้าดู ระวังหรือ ผู้คนคนนี้กันครับ เราไว้ใจใครไม่ได้ครับตอนนี้ ตอนนี้เราหาที่ซ่อนกันก่อนเลยนะครับ ถ้าไม่มีเสียงหรือเสียงเงียบไปก็ขออภัยด้วยนะครับ มาดูคนนั้นครับเราจะใส่ตกหรือไม่มาดูกันครับตานี้ ผมจะได้ยิง นะครับเราไม่ดูนะครับ โอ้ย แสดงว่ายังไงก็ยิงไม่โดน เราก็ไปตรงนั้นนะครับ ฝั่งนู้นก็มีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยครับเอาฝั่งนู้นเขาเริ่มใช้น้ำแล้วนะครับ ตอนนี้เขาจะทำอะไรต่อเนี่ย เราจะเริ่มยิงเลยนะครับ เฮ้ย โดนหรือไม่เฮ้ย เอาเฮ้ย อ้าวไอ้สองเป็นไรวะเนี่ย เอาหรือว่าเอาหมด ลูกหมด ลูกหมด แอมเลยลูกหมดจบ จบมีธนูแต่ไม่มีลูกก็ จบครับชีวิตหาไม่เรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งนู้นเขาได้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเราจะมาไฟกับฝั่งที่เราจะยิงไปเมื่อกี้นะครับมาดูกันครับ ว่าเขาจะสู้เราได้หรือไม่พอดีเรามีดาบ หิน โง่เง่า เล่มเดียวนะครับ เริ่มเลยครับเขาวิ่งหนีไปแล้วครับตอนนี้เราได้ไล่โต้เหมือนไม่เหมือนครั้งก่อนแล้ว ครั้งนี้เราฟาดเขาไปครับ เราฟาดเขาไปแบบโง่ๆครับ โดน โดนอะไรหรือไม่ ตกลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยเอ้า What the fuck? ไม่มีคำพูดครับ ถ้าเล่นอย่างนี้ไป 4-5 รอบก็คงไม่มีเลเวลให้เขานะครับ มาเริ่มต้นใหม่กันเลยเมื่อกี้ก็ลืมมองทางหรือว่ามองถนนนะ พอดีประมาณไปนิดหน่อยครับก็ขออภัยด้วยนะครับตอนเล่นไม่เก่งก็ ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมไม่ค่อยเป็นคนถนัดเล่นไมน์คราฟสักเท่าไหร่ก็ เพื่อนแนะนำให้เล่นก็เล่นไปนะ ขออภัยนะ เราก็เริ่มบักเหมือนกันเช่นเคยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเหนือเมฆมาอีกครั้งครับตอนนี้ ไม่เป็นเหมือนตาหน้าอีกนะครับ เราเหนือเมฆกันอีกเช่นเคยครับ มาดูตอนนี้เราจะเดินได้หรือไม่โอ้โหรอ10 วินาทีครับตอนนี้เราต้องรอหนัก แต่ไม่รู้ที่อะไรแล้วเราต้องรอเวลาอีก5 4 3 2 1เริ่มได้ครับเราเดิน ขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยก็ มีเสียง แทรกเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้เรายังเห็นกล่องอยู่เลยแต่ ไม่รู้ว่าตอนนี้หายไปไหนนะครับ เอาครับตอนนี้มีคนอยู่ข้างล่างครับคนหนึ่งคนว่า เราจะเดินไปอย่างดิจิตอลนะครับดิจิตอลนะครับ ถ้าเพื่อนมีเกมแนะนำก็แนะนำมาได้เลยนะครับไม่ หยิ่งไม่ ถ้า อยากเล่นด้วยก็ เข้ามาใน Facebook ผมเลยนะครับก็ผมทิ้ง ชื่อเฟซหรืออะไรไว้ใต้ล่าง นี้นะครับก็ ถ้าอยากเล่นด้วยก็ทักมาได้นะครับ ผมตอบทุกคนนะครับ แต่บางคนก็ไม่ตอบนะครับถ้ามากวนหรือว่าไม่ ก็ ไม่อยากจะตอบสักเท่าไหร่นะครับก็ ไม่ได้ผมไม่ได้ยิงครับผมไม่ได้ยิงแต่ พวกนี้ชอบมากวนนะครับผมเลยไม่ชอบตอบพวกนี้ก็ อย่าคิดมากนะว่าคิดว่าจะไม่ตอบตอบพวกนู้นตอบนี้แต่ไม่ตอบเรา ก็อย่าคิดไปมากนะขนาดนั้นครับก็ ผมไม่มีเวลาสักขนาดนั้นครับ ก็แบบนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับแต่ อย่างนี้เล่นยากหน่อยนะครับ เพราะว่าแบบใหญ่ๆเล่นยากนะครับเพราะ มัน หากันไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้อะไรแป๊บๆเดี๋ยวผมกลับไปดูคลิป ย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ครับเมื่อกี้ ตอนนี้เราเจอกันอยู่นะครับ ว่ายังไงมาดูกันครับ ผมเสียเลือดไปหนึ่งหัวใจเอาเสียไปอีกสอง เอ้ยเกือบไปแล้วครับ เล่นได้นะผมต้องเล่นด่านนี้นะครับ ก็เหตุใดที่ผมไม่อยากเล่นด่านนี้ก็เพราะอย่างนี้ครับ โอ้ตกใจเลย ลุยครับลุยครับโอ้โหตัวนี้ เอาไปตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตอนนี้ครับไม่รู้อะไรครับตอนนี้ ก่อนจะไปวิ่งผมต้องเรียนเลือดก่อนนะ ว้าว โอ้ my god ดาบเพชรจะไปสู้อะไรครับเราก็เป็นดาบเหล็ก กากอันหนึ่งก็อ้าวตอนนี้ความอิ่มของคุณไม่เพียงพอเล่นต่อได้ลองมาจะ ไม่ได้ตกลงจะซื้อเพชร 1,000 เพชรไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นอะไรก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างนี้มานานแล้วครับ ตานี้เป็นตาสุดท้ายนะครับที่ผมจะเล่นก็ตอนนี้ครับผมก็ต้องไปทำงานต่อที่ ไม่ขอพูด สถานที่นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีเสียงสะท้อนหรือว่ามีอะไรก็ผมไม่ได้อยู่ในห้อง เก็บเสียงนะครับก็ ข้างนอกไม่ได้ยินอะไรเลยนอกจากข้างในนี่แหละครับผมก็ชอบนั่งเล่นอย่างนี้แหละ ก็ต้องรอเวลาก่อนนะครับเราต้อง รอครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเข้าเซิร์ฟนี้ ไม่เคยได้เข้าไวขนาดนี้มาก่อนครับ สงสัยจะมี ไม่ต้องพูดแล้วครับผมกลัวนะครับ โอ้ นี่ครับที่ผมใฝ่ฟัง ถุย เป็นอย่างนี้ผมก็ไม่เอานะครับ ดาบไม้อันเดียวเนี่ยก็ มันไม่เท่มันไม่ช่วยอะไรเลยสักนิด โอ้มันไม่ช่วยอะไรเลยโอ้ โอ้ช่วยละช่วยละโอ้มีแรงครับมีแรงก็ ทำที่เรา ช่วยเรา เทพเต็มตัวกันอีกเช่นเคยครับ ไม่รีรอหรือรอช้าอะไร เราได้ทำการ11บล็อกนี้เราก็มีโอกาส ผมขอเวลานอก ขอเวลาดู ไปแล้วนะครับตอนนี้เราเดินไปอย่าง เร็วไม่ต้องกลัวอะไรนะก็เพราะคงไม่มีคน ได้ลูกธนูหรือว่าอะไรไวขนาดนี้หรอกครับ เราก็ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ครับตานี้ เพราะเป็นตาที่ผมจะเล่นแล้วตานี้ก็ โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ หมดหวังสักเฮ้ย โอ้ แม่งเอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้เขาเป็นแอดมินหรือว่าใช้โปรแกรมแฮกครับมาดูชื่อกันครับ ชื่อก็ผมซูมไม่ได้นะครับ มาดูครับเขามาอยู่ใกล้ๆเราเมื่อไหร่ก็ คนนั้นเลยครับที่เป็น แฮกครับแฮกข้อมูลก็ผมเกลียดมากคนพวกนี้ครับ เมื่อกี้เพื่อนๆยังเห็นเลยครับเพราะ เขา บินไปแบบ โอ้โห คิดว่ามันเป็นเทพเลยยังไง มึงกากหรือเปล่าว่ามึงเล่นไม่เป็น ใช้โปรแกรมแฮกผมเกลียดมากนะคนพวกนี้ก็ ทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับว่า เล่นกากจนถึงต้องใช้โปรแกรมการแฮกข้อมูล อย่างนี้มานะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครแฮกทำแอปนี้มานะผมเกลียดมากครับถึง เราเล่นก็ต้องระวังให้ดีนะครับ โอ้ความฝันเรายังอยู่ไกลมากเลย ผมจะดูประมาณ10 กว่าบล็อกนะครับ ตอนนี้ก็สงสัยจะเพียงพอแล้วนะครับแต่ต้องเอาไปเผื่อไอ้ เจ้าโปรแกรมหรือ โปรนั้นก็มาใกล้เราเราถึงจะ สามารถหลบซ่อนจาก นี้ได้นะครับ หรือว่าไม่ก็ ตายกันไปเถอะครับไม่ต้องเล่นอะไรของเรา ปิดเปิดใหม่ก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับสำหรับ มาดูครับชื่อของเขา เราจะหาชื่อของเขากันนะครับ อ้าวนี่แน่นอนครับผมจำชื่อยาวๆนี้ได้ มาเปิดกล่องถุย โอ้โหมาตั้งไกลได้กล่องแค่นี้ ไม่สวยงามเอาซะเลยครับ ดูชื่อของเขาครับนี่ครับชื่อของเขาครับ นี่ครับชื่อของเขาครับโอ้โหดูดีๆครับชื่อเอ็มอะไรนี่ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้เราได้ไฟกันเรียบร้อยแล้วโอ้โหเอาโปรแตก โปรแตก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 ครับโปรแตก อันนี้ โปรแตก เอากูอีกแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย ฆ่าโปรได้อุตส่าห์ฆ่าให้ก็เอาเฮ้ย โอ้โห ครับก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe หรือว่า แชร์เพื่อนๆได้รับรู้หรือว่าช่วงนี้ผมเปิดใหม่ก็ ขอบพระคุณอย่างสูงที่รับชมและรับฟังครับขอบคุณครับ